สวัสดีค่ะ วันนี้ Realmed Family จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตขนาด 5 ลิตร ยี่ห้อ Canta รุ่น V5-WNS ค่ะ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันพ่นยาภายในตัวค่ะ ขนาดของเครื่องอยู่ที่ 24 กิโลกรัม ระดับเสียงการทำงานเนี่ยไม่เกิน 50 เดซิเบลค่ะ ค่ะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ จะประกอบไปด้วย อันแรกคือสวิตช์ป้องกันไฟกระชากหรือว่าไฟตกนะคะ ต่อไปก็คือสวิตช์ปิดเปิดเครื่องค่ะ ในส่วนอันนี้นะคะจะเป็นช่องสำหรับฟังก์ชันพ่นยาค่ะ ในการเปิดใช้งานก็คือให้หมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ ส่วนของช่องขวาสุดนะคะ คือช่องสำหรับออกซิเจนค่ะ เป็นทางออกของออกซิเจน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น flow meter ค่ะ ในการตั้งค่าเนี่ยจะให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็ให้สังเกตลูกลอยสีดำค่ะ ให้อยู่ในระดับเลขตามที่แพทย์แนะนำนะคะ ส่วนของหน้าจอจะประกอบไปด้วย total time ค่ะ คือจำนวนเวลาสะสมของเครื่องนะคะ ไม่สามารถลบหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ในส่วนของต่อไปนะคะ คือ up to date time ค่ะ แสดงเวลาปัจจุบันณเปิดเครื่องค่ะ ต่อไปนะคะก็คือไฟสัญญาณการแจ้งเตือนจะประกอบไปด้วย 3 ตัว ตัวแรกคือออกซิเจนนะคะ จะขึ้นเป็นไฟสีเขียวแสดงถึงความเข้มข้นออกซิเจนเนี่ยเป็นปกติค่ะ แต่ถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่แสดงว่าความเข้มข้นออกซิเจนเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ ต่อไปจะเป็นไฟแจ้งเตือนนะคะ ตัวนี้จะไม่ขึ้น แต่ถ้าหากขึ้นมาเป็นสีแดงแล้วเนี่ย จะแสดงว่าเครื่องเนี่ยเกิดการทำงานผิดปกติค่ะ ต่อไปคือไฟการทำงานของเครื่องจะเปิดขึ้นเมื่อเครื่องเปิดตัวเครื่องค่ะ ปุ่มนะคะจะประกอบด้วย 4 ปุ่ม ปุ่มแรกคือปุ่มตัว M ค่ะ ใช้ในการตั้งค่าเวลานะคะ ก็คือเมื่อเวลากดปุ่มเนี่ย ปุ่มจะขึ้นหน้าจอจะขึ้นว่า timing time นะคะ คือการตั้งเวลาปิดเปิดเครื่อง อันนี้นะให้สังเกตก็คือมันจะกระพริบแล้วก็มีรูปสัญญาณเป็นนาฬิกาค่ะ ให้ทำการกดปุ่มเคลื่อนลงเพื่อทำการตั้งเวลานะคะ เนี่ยสามารถตั้งเวลาได้ถึงสูงสุด 5 ชั่วโมงค่ะ เมื่อต้องการเวลาที่ต้องการแล้วเนี่ยให้กดปุ่ม enter หรือว่าปุ่มตกลงอันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ต้องการตั้งเวลาแล้ว หรือว่ากดผิดเนี่ยต้องการจะยกเลิกให้กดปุ่มตัว M ค่ะ ก็จะกลับเป็นหน้าจอเดิมอย่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ใช้งานร่วมกับเครื่องนะคะ จะประกอบไปด้วยอย่างแรกก็คือสายออกซิเจน แบบเสียบจมูกหรือว่าสายแคนูล่าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ แล้วก็ใช้งานร่วมกับสายซิลิโคนค่ะ อย่างสุดท้ายก็คือน้ำ sterile water นะคะ หรือว่าน้ำกลั่นทางการแพทย์ ถ้าหากว่าไม่มีน้ำกลั่นทางการแพทย์นะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำต้มสุกพักไว้ให้เย็นก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทำการเปิดกระปุกค่ะ จากนั้นเติมน้ำ sterile water ลงไปในกระปุกนะคะ ก็คือการเติมน้ำระดับน้ำให้ดูว่าให้ระดับน้ำเนี่ยอยู่ระหว่างเส้น max กับเส้น min นะคะ จากนั้นปิดฝากระปุกน้ำค่ะ โดยการปิดฝาเนี่ยแนะนำว่าให้ดูว่าไม่ปีนเกลียวนะคะ ต่อไปคือต่อสายซิลิโคนค่ะ เข้ากับด้านบนหัวของกระปุกแบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยนำกระปุกน้ำต่อเข้ากับตัวเครื่องค่ะ จากนั้นนำสายซิลิโคนอีกไปนะคะสอดเข้ากับช่องออกซิเจนกับเครื่องแบบนี้ค่ะ จากนั้น อีกปลายด้านของกระปุกนะคะ ต่อเข้ากับสายแคนนูล่าค่ะ จากนั้นนะคะนำสายแคนนูล่าเนี่ยเสียบให้กับผู้ป่วยค่ะ จากนั้นทำการเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็หมุน flow meter นะคะ เป็นแบบทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ดูลูกลอยนะคะ สีดำให้อยู่ในระดับตามที่แพทย์แนะนำค่ะ สำหรับการใช้งานฟังก์ชันพ่นยานะคะ อุปกรณ์จะประกอบไปด้วย อย่างแรกก็คือหน้ากากพ่นยาหรือว่าแมสนะคะ ต่อไปก็คือเป็นกระปุกพ่นละอองยาหรือกระปุกยาค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ คือท่ออากาศค่ะ อย่างแรกการใช้งานนะคะ ก็คือการเปิดฝากระปุกพ่นยาค่ะ จากนั้นเติมยาลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นค่ะ จากนั้นต่อด้านบนนะคะ เข้ากับแมสหรือว่าหน้ากากค่ะ แบบนี้ ส่วนด้านล่างนะคะ ต่อเข้ากับสายท่ออากาศค่ะ อันนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ส่วนอีกปลายสายด้านนะคะ ให้ต่อเข้ากับช่องพ่นยาหรือว่าช่องฟังก์ชันพ่นยาของตัวเครื่องค่ะ ค่ะ จากนั้นให้ทำการเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ จากนั้นให้สังเกตที่แมสนะคะ ว่ามีละอองยาขึ้นหรือเปล่า ถ้าขึ้นแล้วให้ทำการสวมเข้ากับผู้ป่วยค่ะ จากนั้นเนี่ยรอจนยาหมดนะคะ แล้วก็ถอดอุปกรณ์ แล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ การบำรุงรักษาตัวเครื่องนะคะ ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะมีไส้กรองนะคะ ก็คือจะเป็นไส้กรองแบบหยาบกับแบบละเอียดค่ะ ถ้าเป็นไส้กรองแบบหยาบก็คือจะเป็นแบบฟองน้ำนะคะ ให้ทำการถอดมาทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งลมค่ะ แล้วก็เก็บกลับไปนะคะ ก่อนจะเปิดเครื่องอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นไส้กรองแบบละเอียดค่ะ จะไม่สามารถทำความสะอาดได้จะต้องเปลี่ยนทิ้งนะคะ แนะนำว่าทุกๆ 6 เดือน หรือว่าพบว่าไส้กรองเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเทาทั้งหมดนะคะ วิธีการถอดก็คือให้ถอดตัวท่อก่อนนะคะ อย่างนี้ จากนั้นก็ให้ทำการดึงค่ะ เอาท่อหรือฝาครอบตัวนี้ออกมานะคะ จากนั้นให้บิดค่ะ เพื่อเปิด จากนั้นเนี่ยไส้กรองนะคะ จะอยู่ข้างในจะเป็นกระดาษแบบนี้ค่ะ ให้ทำการถอดออกมาแล้วก็ทิ้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแทนค่ะ จากนั้นนะคะทำฝาครอบแล้วก็หมุนปิดเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเนี่ยให้ทำการสวมเข้าไปนะคะ ให้ตรงช่อง จากนั้นเนี่ยให้สวมท่ออากาศค่ะ แล้วก็ ปิดฝาเหมือนเดิมนะคะ